เรายังอยู่กับการเมืองอเมริกานะครับทุกคนซึ่งอย่างที่บอกว่าเรายังคงเกาะติดเรื่องนี้อยู่เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญคือว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เดินทางไปที่ทำเนียบขาวเพื่อหารือกับประธานาธิบดีโจไบเดนก่อนเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในเดือนมกราคมปีหน้านี่คือภาพที่เกิดขึ้นครับสื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานตรงกันเลยนะครับว่าบรรยากาศการหารือระหว่างทั้งสองคนเป็นไปด้วยความราบรื่นและเป็นมิตรแม้ว่าพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นผู้ปรับกันมานานโดยทั้งสองคนใช้เวลาคุยกันราวสองชั่วโมงในห้องทำงานรูปไข่ ช่วงแรกในการหารือประธานาธิบดีไบเดนได้จับมือและแสดงความยินดีกับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์พร้อมกับรับปากว่าการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจะราบรื่นอย่างที่เคยพูดไว้เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการและเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนั้นในวันนี้ประธานาธิบดีไบเดนบอกกับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่ายินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับกลับมา ขณะที่ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ตอบกลับไปว่าขอบคุณมากการเมืองไม่ใช่เรื่องง่ายๆและหลายครั้งโลกใบนี้ก็ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นักแต่วันนี้มันเป็นโลกที่สวยงามจริงๆผมซาบซึ้งใจมากๆและขอรับปากกับคุณเช่นกันว่าการเปลี่ยนผ่านจะราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปไปได้ผมซาบซึ้งใจมากๆโจ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่ทั้งสองคนหารือกันนะครับและผมคิดว่าหลายคนคง เห็นภาพนี้แล้วและหลายคนก็อาจจะแซวไปแล้วเริ่มมีคนแซวนะครับบอกว่าโอ้โหการพูดคุยกันระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ครั้งหนึ่งเขาเป็น คู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแข่งกันเลยนะในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ แล้วโจไบเดนชนะเป็นประธานาธิบดีในตอนนี้จากการเลือกตั้งในครั้งนั้นที่โดนัลด์ทรัมป์แพ้ใช่ไหมครับ แล้วครั้งเนี้ย โดนัลด์ทรัมป์ชนะกมลาแฮร์ริสก็นำไปสู่การเปิดทำเนียบขาว ที่โจไบเดนเปิดทำเนียบขาวให้กับโดนัลด์ทรัมป์พูดคุยเรื่องการเปลี่ยนผ่านแล้วคนก็แซวเนี่ยครับบอกว่าโอ้โห การพบกันครั้งนี้คนที่ยิ้มกว้างกว่าใครเลยเนี่ย คือประธานาธิบดีโจไบเดนนะ บางคนแซวถึงขั้นว่า เห็นประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ในตำแหน่งมาถึงสี่ปีเนี่ย ไม่เคยเห็นประธานาธิบดีโจไบเดนยิ้มกว้างเท่าตอนที่เขาได้คุย กับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แบบที่เห็นในภาพนี้เลยนะ เออมีคนแซวไปถึงขนาดนั้นเลยนะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นเรื่องแซวกันตั้งข้อสังเกตกันอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงแรกที่ผู้นำทั้งสองคน หารือกันโดยหลังจากทั้งสองหารือกันเสร็จนี่นะครับที่บอกว่าใช้เวลาคุยกันสองชั่วโมงเนี่ยก็มีการเปิดเผยจากโฆษกทำเนียบขาวคารินชองปีแอร์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวระบุว่าประธานาธิบดีไบเดนและว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดคุยกันในประเด็นต่างๆทั้งเรื่องความมั่นคงแห่งชาตินโยบายในประเทศ ไปจนถึงปัญหาสำคัญที่สหรัฐและทั่วโลกกำลังเผชิญ โดยเป็นการพูดคุยแบบเป็นกันเองให้เกียรติกัน แล้วก็มีสาระมากๆ ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็คือเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวเปิดเผยกับสื่อในเวลาต่อมาว่าประเด็นสำคัญที่ผู้นำทั้งสองหารือกัน คือเรื่องสงครามยูเครนแล้วก็สงครามในตะวันออกกลางครับประธานาธิบดีไบเดนได้ย้ำกับว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ว่าการสนับสนุนยูเครนเนี่ยเป็นผลดีต่อความมั่นคงของสหรัฐนะเพราะยิ่งเราสามารถทำให้ยุโรปมีความแข็งแกร่งและเข้มแข็งได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเป็นการช่วยให้อเมริกาไม่ต้องถูกดึงเข้าสู่สงครามมากขึ้นเท่านั้นซึ่งว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็รับฟังและตอบกลับประธานาธิบดีไบเดนไปว่าเขาจะทำให้สงครามรัสเซียกับยูเครนยุติลงโดยเร็วแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเขาจะทำยังไง ส่วนเรื่องสงครามในตะวันออกกลางว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมาเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์บอกว่าเขาคุยกับประธานาธิบดีไบเดนเกี่ยวกับเรื่องนี้นานพอสมควรเลยนะครับ เพราะเขาอยากรู้มุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันซึ่งประธานาธิบดีไบเดนได้ชี้แจงให้ผมรับรู้ทั้งหมดเขามีน้ำใจมากๆโดยมีรายงานนะครับว่าทีมงานของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ไปร่วมประชุมกับประธานาธิบดีไบเดนที่ทำเนียบขาวมีนางซูซี่วาลส์ว่าที่หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบขาว และมีอีลอนมัสก์เดินทางไปด้วยครับส่วนนางเมลาเนียทรัมป์ว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งไม่ได้ไปนะครับก่อนหน้านี้เธอได้โพสต์ชี้แจงบนโซเชียลมีเดียบอกว่าจะไม่ไปประชุมที่ทำเนียบขาวพร้อมว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แต่มีการเปิดเผยมาจากเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวว่าจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่มาร่วมต้อนรับคณะของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้มอบจดหมายแสดงความยินดีที่เขียนด้วยมือฝากให้ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไปมอบให้กับนางเมลาเนียทรัมป์ด้วยตัวเอง พูดถึงเมลาเนียทรัมป์ว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งวันนี้มีอีกเรื่องที่น่าสนใจครับมีรายงานมาจาก ซี เอ็น เอ็น อ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าวบอกว่าเมลาเนียทรัมป์ นอกจากจะไม่ไปร่วมงานในวันนี้แล้วเนี่ยเผลอๆเธออาจจะไม่ย้ายเข้าไปอยู่ในทำเนียบขาวเต็มเวลาซึ่งเป็นไปตามธรรมเนียมของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนก่อนๆด้วยแหล่งข่าวที่เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเมลาเนียทรัมป์มีแผนจะอยู่ในนิวยอร์กเพื่อที่เธอจะได้อยู่ใกล้ๆกับบารอนทรัมป์ลูกชายของเธอที่ตอนนี้เพิ่งจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยในนิวยอร์กซึ่งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะเมื่อตอนที่รัฐบาลทรัมป์หนึ่งเนี่ยเมลาเนียกับลูกใช้เวลาเกือบครึ่งปีกว่าจะย้ายมาที่ทำเนียบขาวเพราะตอนนั้นบารอนทรัมป์ก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ก็เลยต้องรอให้จบการศึกษาก่อนซึ่งเรื่องนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันจะโยงไปถึงการที่ เป็นคำถามว่าตั้งใจฉีกธรรมเนียมหรือเปล่าแม้ว่าทีมงานของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์และว่าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งจะแจ้งมายังทำเนียบขาวว่าเมลาเนียทรัมป์ติดภารกิจที่นัดเอาไว้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามการพบกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์ กับ ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างราบรื่นและก็เป็นมิตรเพราะถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงที่ผ่านๆมาดูเหมือนว่าผู้นำทั้งสองคนจะสลับการวิพากษ์วิจารณ์กันไปมาอย่างดุเดือดพวกเขามีนโยบายจุดยืนที่ต่างกันอย่างสุดขั้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เรื่องการค้าไปจนถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครน มีคนเปรียบเปรย อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ทั้งคู่ดูห่างเหินหมางเมินกันเหลือเกิน ตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนยิ้มกว้างกว่าใครเลย หรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้มีคนเปรียบเลยว่าตอนที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก ที่แข่งกับฮิลลารีคลินตันใช่ไหมครับก็จะมีภาพแบบนี้เหมือนกันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าทำเนียบขาวแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปพบกับอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาก็เป็นอีกภาพหนึ่งแล้วคนก็มองว่าตัวของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ในวันที่เข้าทำเนียบขาวในช่วงเปลี่ยนผ่านคุยกับโจไบเดนในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ กับตัวของโดนัลด์ทรัมป์ในปี สองพันสิบหก ชนะเลือกตั้งเตรียมเข้าสู่ทำเนียบขาวสมัยแรกเจอกับบารักโอบามาในตอนนั้นเนี่ยท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์ในสองช่วงเวลาก็ต่างกันนะ คนก็บอกว่าโอ้โหในช่วงปี สองพันสิบหก โดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะเข้ามาเป็นรัฐบาลทรัมป์หนึ่งเนี่ยคุยกับโอบามาด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวดูหมางเมินแต่ครั้งนี้ดูท่าที มีความเคลื่อนไหวมีการตอบโต้พูดคุยเนื้อหาสาระที่มีการคุยกันผ่านสื่อลีลาท่าทางน้ำเสียงปฏิกิริยาที่ออกมาทางร่างกายของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ดูเป็นท่าทีที่รับฟังตอบโต้ และชื่นชมกันไปมามากขึ้น นี่ ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายในการเมืองอเมริกาณเวลานี้นะครับมีเป้าหนึ่งที่ตรงกันแม้ว่าเรื่องอื่นอาจจะต่างกันหมดเลยนะครับผมคิดว่าเป้าหนึ่งที่ตรงกันในตอนนี้ของทั้งสองฝ่าย ก็คือ จะทำยังไงก็ได้ ให้ภาพการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สุดท้ายนำไปสู่เหตุจลาจล ผู้สนับสนุนว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ในตอนนั้นบุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเพื่อขัดขวางการรับรองผลการเลือกตั้งที่โจไบเดนชนะการเลือกตั้ง ผมคิดว่าตอนนี้ ทั้งสองคนคิดตรงกันหมดดูภาพเมื่อสักครู่สิครับทั้งสองคนพยายามหันไปยิ้มหันไปหัวเราะกันพยายามเป็นภาพให้รีแลกซ์มากที่สุด แม้ว่าเคยจะปะทะคารม มีความเห็นไม่ตรงกันแค่ไหนเนี่ย ดูภาพนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจน ว่าเป้าหลักเป้าใหญ่ท่ามกลางเป้าอื่นที่ต่างกันชัดเจนอาจจะคนละขั้วด้วยซ้ำแต่ดูเหมือนทั้งสองคนจะพยายามให้ภาพที่ออกมาเนี่ยคือการเมืองอเมริกันจะต้องเปลี่ยนผ่านและการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะต้องเปลี่ยนผ่าน ไปอย่างราบรื่น ไม่มีปัญหาแบบที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ และก็ต้องจับตาไปที่ทีมทรัมป์ด้วยนะครับ ทีมทรัมป์ในตอนนี้ดูเหมือนกำลังเตรียมการถ่ายโอนอำนาจ แต่งตั้งผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เรารายงานต่อเนื่องใกล้ชิดเลยนะครับ หลายคนก็เป็นที่ฮือฮา หลายคนก็เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่า รัฐบาลทรัมป์สองจะเต็มไปด้วยผู้คนที่มีแนวคิดภักดีต่อว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ใครที่เคยวิจารณ์เหรอ คุณอย่าหวังว่าจะเข้ามาเป็นรัฐบาลทรัมป์สอง คนที่จะเข้ามาในรัฐบาลทรัมป์สองต้องเชื่อมั่นในนโยบายที่ว่าที่ประประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเอาไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจน หนึ่งในตำแหน่งที่เราทิ้งค้างเอาไว้เมื่อวันก่อน เป็นตำแหน่งที่กำลังถูกตั้งคำถาม บางคนก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ซึ่งว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศว่าจะตั้งนายพีท เฮกเซตซึ่งเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวช่อง Fox News มาดำรงตำแหน่งนี้ ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็เป็นเพราะว่านายเฮกเซตเนี่ยถูกมองว่าไม่มีความเหมาะสมที่มาทำตำแหน่งนี้ครับ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าคนที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม คือคนที่ต้องดูแลบุคลากรทั้งกองทัพ ไม่ใช่ในสหรัฐแต่หมายถึงเจ้าหน้าที่และทหารอเมริกันที่ประจำการอยู่ในฐานทัพต่างๆทั่วโลกเกือบ สาม ล้านนายด้วย แล้วก็ต้องบริหารจัดการงบประมาณของกระทรวง ซึ่งว่ากันว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐเป็นหน่วยงานที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก มีงบประมาณในแต่ละปีเกือบ เก้าแสนล้านดอลลาร์ หรือกว่า สามสิบ ล้านล้านบาท เท่ากับว่านี่ไม่ใช่งานเล่นๆนะครับ ยังไม่รวมถึงหน้าที่สำคัญของรัฐมนตรีกลาโหม คือการให้คำปรึกษาประธานาธิบดี ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง และก็การวางกลยุทธ์ทางการทหารทำให้โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่จะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เลยเป็นข้าราชการพลเรือนระดับสูง นักการเมืองที่มีประสบการณ์ หรือว่าผู้บริหารระดับสูง แต่นายเฮกเซตเนี่ยแทบไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลยครับ เขาทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวมานาน แปด ปี แม้ว่าจะเคยรับราชการในกองทัพมาก่อน แต่ก็เป็นกำลังพลในตำแหน่งเล็กๆ ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง ที่จะมีความเชี่ยวชาญในการวางกลยุทธ์หรือว่าบริหารกำลังพลแต่อย่างใด และที่สำคัญนายเฮกเซตเป็นนักวิจารณ์ที่ชอบออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองและนโยบายด้านการทหารอยู่บ่อยๆ ซึ่งแต่ละครั้งที่เขาออกมาวิจารณ์ก็เป็นการวิจารณ์แบบสุดโต่งด้วยนะครับ เขาเคยแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายส่งเสริมความหลากหลายความเท่าเทียมในกองทัพ ที่กระทรวงกลาโหมดำเนินการอยู่ภายใต้โครงการชื่อ ดี อี ไอ แล้วก็เคยตั้งคำถามถึงบทบาทของผู้หญิงในภารกิจการรบ ซึ่งสหรัฐเปิดกว้างให้ผู้หญิงเข้าร่วมในภารกิจนี้ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โดยกำหนดให้ต้องผ่านการทดสอบร่างกายอย่างยากลำบาก เช่นเดียวกับผู้ชาย แต่ว่าเฮกเซตเคยพูดถึงเรื่องนี้ในหนังสือที่มีชื่อว่า The War on Warrior ของเขาที่บอกว่าการที่มีผู้หญิง ซึ่งเขาระบุเลยว่าเป็นเลสเบี้ยน มาเข้าร่วมในหน่วยรบเนี่ยทำให้ชายชาวคริสต์ที่รักชาติซึ่งปกติจะรับหน้าที่นี้ไม่อยากจะมาร่วมงานด้วยอีกทั้งเขายังเคยบอกด้วยว่าการที่มีผู้หญิงมาทำงานในกองทัพไม่ได้ทำให้กองทัพมีประสิทธิภาพมากขึ้นในทางกลับกันกลับทำให้ทหารมีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตมากขึ้นไปอีกเขาอธิบายบอกว่าจากประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติได้แสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ชายมีความสามารถในภารกิจเหล่านี้มากกว่าผู้หญิง อีกทั้งนายเฮกเซตเนี่ยก็ยังเคยเสนอแนวคิดให้ปลดประธานคณะเสนาธิการร่วมซึ่งหมายถึงนายทหารระดับสูงที่มีความเกี่ยวข้องกับโครงการที่ว่านี้ออกไปให้หมดรวมถึงเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหม เปลี่ยนชื่อเลยไม่ต้องใช้ละกระทรวงกลาโหม เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงสงครามไปเลย ซึ่งวาทศิลป์วาทกรรมเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ตัวของเฮกเซตเองถูกตั้งคำถามมากมายในวันที่เขาได้รับการประกาศว่าจะเป็นบุคคลที่น่าจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐในรัฐบาลทรัมป์สองจนมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งนายเฮกเซตมาดำรงตำแหน่งนี้เยอะมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการระดับสูงในกระทรวงกลาโหมเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงกลาโหม อย่างเช่นลินคอล์นบลูมฟิลด์ให้ความเห็นเรื่องนี้กับ บี บี ซี นะครับบอกว่าเขาคิดว่างานของรัฐมนตรีกลาโหมเป็นงานที่ยากกว่าตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยซ้ำนะซึ่งถ้าพูดถึงเฮกเซต เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนนี้บอกว่าจริงอยู่ที่เฮกเซตไม่ใช่คนแก่ และเป็นช่วงที่กำลังเป็นหนุ่มแน่น ซึ่งเขามีพลังงานเพียงพอในการรับหน้าที่นี้แน่ๆแต่คำถามสำคัญก็คือเขามีประสบการณ์ที่จะมาแก้ปัญหาต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนเพราะงานของรัฐมนตรีกลาโหมเป็นงานที่ทุกเช้าจะต้องตื่นมาเจอกับไฟลุกโชนมากกว่าสิบเรื่องในแต่ละวัน เช่นเดียวกับมาราคาลินครับเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมอีกคนหนึ่ง ก็ออกมาตั้งคำถามถึงความสามารถของเฮกเซตเหมือนกัน เธออธิบายว่างานนี้เป็นงานที่ต้องใช้เวลาหลายพันชั่วโมงในการให้คำปรึกษาประธานาธิบดีนะและต้องวางแผนว่าจะต้องใช้กำลังพลยังไงเมื่อใดภายใต้สถานการณ์ใดไหนจะยังต้องคิดถึงวิธีใช้เงินภาษีของประชาชนหลายล้านดอลลาร์ดูแลทหารอเมริกันพลเรือนและครอบครัวของพวกเขาหลายล้านคนอีก คารินบอกว่าเพราะแบบนี้ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมหลายคนแม้ว่าพวกเขาจะมีภูมิหลังที่แตกต่างกันบางคนอาจจะเป็นนักการเมืองบางคนก็เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐบางคนอาจจะมาจาก รัฐสภาแต่พวกเขาล้วนต้องเคยผ่านประสบการณ์ด้านการป้องกันประเทศความมั่นคงแห่งชาติและนโยบายด้านต่างประเทศมาแล้วทั้งนั้น อย่างไรก็ตามต้องบอกก่อนนะครับว่าการเสนอชื่อให้รับตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เฮกเซตจะได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีกระบวนการต้องผ่านการคัดกรองรับรองจากวุฒิสภาก่อนตรงนี้หลายคนบอกว่าเขาอาจจะเผชิญความท้าทายอย่างหนักในวุฒิสภาเพราะว่ามีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องประวัติแล้วก็ประสบการณ์อยู่มากมายโดยนายเฮกเซตปีนี้เขามีอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับซึ่งถ้าผ่านการรับรองจากวุฒิสภาจะทำให้เขาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มีอายุน้อยสุด เป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ทีนี้ถ้าถามว่าเขามีโอกาสแค่ไหน ที่จะผ่านการรับรอง ของวุฒิสภา ข้อเท็จจริงเรื่องแรกที่ต้องยอมรับเลยก็คือผลการเลือกตั้งที่แม้ตอนนี้จะยังไม่เป็นทางการแต่ก็เกือบจะชัดเจนนะครับว่าพรรครีพับลิกันของฝ่ายว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ครองเสียงข้างมาก และเป็นการครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรด้วยซึ่งหมายความว่า ถ้ามองในเชิงตัวเลขมองในเชิงข้างเชิงฝ่ายในสภาเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากที่ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะผลักดันใครก็ตาม ให้มาเป็นรัฐมนตรีหรือจะผลักดันให้สมาชิกในฝ่ายรีพับลิกันด้วยการรับรองนายเฮกเซตให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแม้ว่าเขาอาจจะถูกมองว่าไม่ได้มีประสบการณ์มากพอแต่ว่าผู้สนับสนุนของเขาก็มีเหตุผลมาแย้งนะครับ ว่าตัวของเฮกเซตเนี่ยก็มีความเหมาะสมนะอย่าไป ด้อยค่าอะไรกันขนาดนั้นฝ่ายผู้สนับสนุนมองว่าเขาจบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะจบจากมหาวิทยาลัยพรินสตันแล้วก็ฮาร์วาร์ด แล้วก็เคยเป็นหัวหน้าหมู่ทหารรายในอ่าวกวนตานาโมแล้วก็อิรักซึ่งเขาก็มีผลงานจนทำให้ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติมาแล้วหลายเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญบอนสตาร์สองเหรียญเครื่องหมายทหารราบรบ และเหรียญเชิดชูเกียรติกองทัพบกสองเหรียญคนหนึ่งที่ออกมาสนับสนุนเฮกเซตชัดเจนก็คือไมค์จอห์นสันก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร จากพรรครีพับลิกันนะครับจอห์นสันเคยออกมาพูดถึงนายเฮกเซตบอกว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนทหารและทหารผ่านศึกของอเมริกาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเลยและเขาก็จะมานำเสนอมุมมองใหม่ๆให้กับกระทรวงกลาโหมที่ละเลยภารกิจมากมายในยุครัฐบาลโจไบเดน จะทุ่มเททำงานเพื่อให้แน่ใจว่ากองทัพของเราจะมุ่งเน้นไปที่ศักยภาพและความพร้อมไม่ใช่อุดมการณ์ที่ตื่นรู้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ยังมีข้อกังขาว่าว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอให้พีทเฮกเซตมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหม เพราะทั้งสองคนนี้สนิทกันและว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะรู้สึกชื่นชมเป็นการส่วนตัวต่อแนวคิดทางการทหารของเฮกเซตหรือไม่คนที่ออกมาตั้งคำถามนี้คือจอห์นโบตันอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เองนะครับจอห์นโบตันบอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่จะแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อความจงรักภักดีคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ควรจะต้องมีความจริงใจในการให้คำแนะนำที่ซื่อสัตย์ต่อประธานาธิบดีแม้ว่าจะเป็นคำแนะนำที่อาจจะไม่ได้รับการเห็นด้วยก็ตาม คำถามก็คือเขาจะเป็นคนที่แค่พูดคำว่าใช่ กับโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่หรือเขาจะประพฤติตนอย่างมืออาชีพและมีความกล้าหาญเหมือนตอนที่เขาเคยอยู่ในเครื่องแบบ ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับหลังจากที่มีการเสนอชื่อแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือวุฒิสภาจะรับรองหรือไม่ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับเพราะมีสมาชิกวุฒิสภาบางคนแสดงความไม่เห็นด้วยเช่นอลิซาเบธวอร์เรน สมาชิกวุฒิสภารัฐแมสซาชูเซตส์และการนำคณะกรรมาธิการด้านการทหารของวุฒิสภา บอกแบบนี้เลยนะครับบอกว่าผู้ดำเนินรายการ Fox and Friends ก็คือ Hegseth เนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมและเธอจะเรียกร้องสมาชิกวุฒิสภาอื่นๆให้ไม่รับรองเขาด้วย ทุกคนมองว่ายังไงบ้างครับมุมหนึ่งคนก็มองว่า เฮ้ยที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณไปด้อยค่าเขาหรือเปล่า คุณไปด้อยค่าเขาไหม แต่อีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าโอ้โหแต่ตำแหน่งมันรัฐมนตรีกลาโหมเลยนะก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่จะต้องมาดูคุณสมบัติความเหมาะสมประสบการณ์ที่ไปและที่มาอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคอมเมนต์กันมาได้นะครับรวมถึงโผต่างๆของรัฐบาลทรัมป์สองรวมถึงเรื่องก่อนหน้านี้ก็ได้เรื่องที่เราคุยกันว่า ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์คุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อกี้ผม ผ่านตาผ่านๆมีคนแซวประธานาธิบดีไบเดนค่อนข้างมากนะครับบอกโหยิ้มกว้างมีความสุข ไม่เคยเห็นยิ้มกว้างขนาดนี้มาก่อนอย่างที่ว่าไปจริงๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.